ไปแล้วนะครับจากครัวคุณโหลนะครับจะเข้า ห้องพักนะครับ อันนี้เป็นทริปคอเลสเตอรอลนะครับ ถึงที่พักอีก12 กิโลครับ บ้านทะเลจันทร์ อันนี้ ป้ายทั้งหลายแหล่มันก็จะมีแต่ จันจันนะครับ ศรีไพลินรีสอร์ท ก็ชมวิวนะครับ จุด ชมวิว ปากน้ำ แขมหนู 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 <laughs> ก็ มันจะ มีต้นไม้อะไรขึ้นนะฮะ มาเขาก่อนก็ประมาณนี้ครับ แต่ร้อนมากนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ย เอาโทรศัพท์ แบบเปิดโหมดกล้องหรือวิดีโอเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่าให้ปิดเครื่องนะอากาศมันร้อน นี่เครื่องบิน นะ ตอนนั้นแวะมามีแม่ค้าส้มตำ ขับรถสามล้อพ่วงเนี่ยหรือมอเตอร์ไซค์พ่วงเนี่ยมา กอดทะเล รีสอร์ท จุดชมวิวปากน้ำแขมหนู ครัว ปลายนา อันนี้พูดไม่ค่อยไหวนะครับเหมือน คอเลสเตอรอลจะขึ้น <laughs> วัดคลองตาสังขวา2 กิโล 10 กิโลถึงที่พัก เหมือน บนเขานั้นจะมีวัดด้วยนะ หาดเจ้าหลาวอ่าวคุ้ง กระเบนและหาดคุ้งวิมานระวังรถ ลดความเร็วเพิ่มความรู้ ดูตามแผนที่ต่อไปมันจะ ยึกยือยึกยือนะครับ เหมือนข้าม เขาเรียกข้ามปากน้ำดูจากแผนที่เนี่ย นั่นแหละครับก็ ตรงชัยภูมิอย่างนี้เขาคงเรียกว่าปากน้ำนะครับ ก็หักซ้าย แล้วก็หักขวาทันทีดูจากแผนที่ ตรงนี้แหละครับที่โรงเรียนวัดแขมหนู หักซ้ายแล้วก็หักขวาทันทีนะครับ ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว จะให้พูดทีไหมหักซ้ายและหักขวา <laughs> อ้าวจะทำอะไร
จุดชมวิวไง
อ๋อโอเค ชมวิวทิวทัศน์ เห็นครอบครัวตำส้มตำ เนี่ยครับก็ รักเลย โอ้โห แต่ร้อนนะครับ นี่เป็นสะพานนะครับ ชื่อ ก็อารมณ์ก็ มันเหมือนกับการได้เห็นที่โล่งๆอะครับ สะพาน มันถ่ายแล้วติดราวกั้นเนี่ยมันต้องลงไปข้างล่าง เอาสะพานดีกว่าข้ามสะพาน เป็นตำหนักนะ บังกะโลใช่ไหม ครับ ก็แถบนี้ก็จะยึกยือยึกยือนะครับ มีรถตามมาคันหนึ่ง โค้งไปโค้งมา อบต.คลองขุด เหมือนเราก็มาหลายรอบแล้วนะครับ แต่เหมือนยังไม่เคยถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็ โดนต้นไม้บัง <laughs> ปึ๊บ เส้นทึบก็อย่าไปแซงนะครับ ประมาณ8กิโลนะครับ เนี่ยโอ้โหดู ทางเดี๋ยวต้อง หักศอกกลับ เดี๋ยว1กิโลจะต้องหักขวา 90 องศา ก็ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เส้นทางจะโค้งนะครับ ขนานกับ ทะเล แต่ความจริงอ่ะทะเลสวยอยากถ่ายทะเลแต่ว่าต้นไม้บังครับก็เลยต้องมาถ่ายถนนแทน จะเป็นระยะระยะ เนี่ย เป็น รีสอร์ทก็ เหมือนจะ ติดหาดไปหมดแล้วนะครับ โอ้ มีลอนถนน โอ้ ใช้เกียร์ต่ำนะ เดี๋ยว350เมตรจะต้อง หักไปทางขวา ใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ค่อยๆเบรกจึ๊กๆนะครับ ขวามือจะเป็นคุ้งวิมานเนี่ย ลดความเร็วตอนนี้ต้องหักศอกแบบ180 องศาเลย เนี่ยแหละหาดเจ้าหลาวนะ ใช้เกียร์ต่ำโคตรๆ อันนี้เดี๋ยวต้องช่วยดูทางก่อนนะครับเพราะว่าทางอันตรายนะ ใช้เกียร์ต่ำ คือสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะ <laughs> เหมือนยูเทิร์นกลับไปที่เดิมอ่ะ หัก ขวา สงสัยกลางคืนนะหากินแถวๆที่พักเนี่ยแหละไม่อยากขับรถ ดึกๆอันตราย เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าวัยกลางคนแล้วไอ้เที่ยวแบบผจญภัยนี่มัน เหมือน มันผ่านวัยมาแล้วครับ
ก็ลืมเราไปกดใช้แก๊ส ผมก็ว่าทำไมเลขไม่ขึ้น
เดี๋ยว เพลินรถ ตอนนี้ใช้โหมดใช้แก๊สนะเดี๋ยวปรับเป็นโหมดน้ำมัน ตอนนี้ไม่เป็นไรลงเขา ซ้าย
โอ้ทะเล
แล้วก็ไปขวาโอ้โหทะเลสวยเลย สวยเลยเดี๋ยวจะโดนต้นไม้บังแล้ว เคยมีเพื่อนนะ มันขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน อะไร เกิดอุบัติเหตุครับ ขี่เร็ว แล้วก็ ตีลังกา ฟันหักหน้าเยิน <laughs> ใช่ไหม
เออ หมวกกันน็อกแตก
และ หมวกกันน็อกแตกหลังจากนั้นอำลาวงการเลย สายผัดผล ภูแลจันซีฟู้ดนี่ ร้านอาหารข้างทางครับ แล้วก็ป้าย ถนนเฉลิมบุรพา ชลทิศ หาดเจ้าหลาว เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ วิวทะเล มันเป็น10 กิโลที่ค่อนข้างไกลนะเพราะว่ามันคดเคี้ยวเลี้ยวรถ หาดแหลมเสด็จหาดคุ้งวิมาน รีสอร์ท โรงแรมดิวทราเวลบีช ชื่อ โอ้ย คันหน้าเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะ จอดตรงไหนนะ มันคือ โรงแรมเจ้าหลาวซันเซ็ต โอ้ยลูกพี่จะจอดก็ชิดซ้ายหน่อย เจ้าคุณรีสอร์ท แก้วนำปู ตรง สวยๆสูงๆนั่นน่าจะวัดนะ เพราะว่าเห็นเมนประกอบ
เราเคยมากินร้านนี้
วัด ทางขวา
เนี่ย
ยายตุ๊ซีฟู้ดเค
ใช่เรามากินร้าน
ยมากินร้านเนี่ยที่มีโดเรมอนเนี่ย
ไม่ใช่ที่มีปลาฉลามอยู่ตรงกลาง
ปลาฉลามอยู่ตรงกลาง ตรงนี้รู้สึกถนนสวย ทางจักรยานซึ่ง ไม่มีจักรยาน ต้นอะไรอ่ะด้าน ตลอดทางเนี่ย
ต้นปาล์มหาง จิ้งจอกหางกระ
หางกระรอก
เออหางกระรอกหางจิ้งจอกหางกระรอก
ไปสับสนกับจิ้งจอกเก้าหางวะ
เออเหมือนอะ
เผอิญ แฟนคลับเขายัง อินอยู่กับ หนังจีนเนี่ยป่าท้อ <laughs> จิ้งจอกเก้าหาง เที่ยวที่นี่ก็ดีนะมันไม่พลุกพล่านดี สงบสงบ ถนนสาย
เหมือนนี้
ปราม เดี๋ยวอีกสัก2 โลกว่าจะเจอวงเวียน แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย ไปทางหาด ถ่ายวิวด้านซ้ายไม่เห็นอะไรนะครับมันมีแต่ต้นไม้บังหาด นายเล้งอ๋อลูกชิ้นหมูนึกว่ารีสอร์ท
อืม
แซนดูน
ก็น่าจะพักอันนี้
โอ้นี่นะ แซนดูนเขาน่าจะ ชอบหนังเรื่องดูนนะครับที่เป็น หนอนทรายยักษ์เนี่ยเลยเอามาตั้งชื่อเป็น รีสอร์ท คิดว่างั้นเนี่ยอันนี้มั่ว 50 เมตรสิ้นสุดทางจักรยาน ยาใจบิดรีสอร์ท เซเว่น ครับก็มี ต้นปาล์ม ต้นละเท่าไหร่หลักหมื่นได้ไหมใช่ไหม เอามาลงอย่างเนี้ย
ไม่รู้
หรือว่ามันแพงกว่านี้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ แต่ดีนะที่นี่เขาไม่มีเสาไฟ
มีโคมเหล็ก
อ๋อโคมเหล็กมาน้ำ ก็นั่นแหละเสาไฟอ๋อเล็ก
ยังอุตส่าห์มี
ๆมีมาน้ำ จุดพัก รถชมวิวพักรถ2 กิโลเจ้าหลาวทอแสงบีด เจ้าหลาวอันนั้นน่าจะเป็นรถสองแถว ท้องถิ่นนะ
อืม
ทิพย์วิมานรีสอร์ทรีสอร์ทเยอะแยะเลยครับ เจ้าหลาวทอแสงบีด ความจริงอ่ะ บ้านเราอ่ะ หนองสองห้องอ่ะถ้าแบบจะจุดเที่ยวอ่ะมันน่าจะมีนะ สระน้ำให้คนแถวนั้นเล่น <laughs> เพราะมันร้อนเนี่ย
อืม
คนแถวนั้นก็หาน้ำเล่น
ฉันไม่
แชลม แชลมซีฟู้ดนี่ชอบ อ่านว่าฉลาม ปูนิ่มซีฟู้ดฝั่งขวา ร้านอีสานเหนือ ยายแจ้วซีฟู้ด เขตโรงเรียนครับลดความเร็ว
บ้านอิงสุข
ต้มเลือดหมู เจออาหารทะเลหนักๆไป หลายมื้อนะครับ คอเลสเตอรอลขึ้นวัดหมูดุด
หมูดูด
หมูดุด
ดุด
เลี้ยวซ้าย เจอวงเวียน
วงเวียนรูปปลาพะยูน
พยูน เล่นน้ำ อีก1 กิโลจะถึง และ1 นาที อันนี้ก็คือศูนย์ศึกษาพัฒนาคุ้งกระเบน
คุณกระเบนอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
มาแล้วก็ เที่ยวแบบคนสมัยนี้ก็เปิด GPS ไปนะครับ ถ้าสมัยก่อนก็ต้องปริ้นแผนที่แล้วก็มาดูเป็นลายแทง อีกหน่อยคงเป็นรถแบบให้ AI ขับไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> แล้วก็เป็นภูเขานะครับ ทางหลวงชนบท แต่ดูแล้วเป็นทางที่ดีมากเลย ถ่ายตรงๆแล้วครับไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะว่าทางซ้ายมันก็ เป็นรีสอร์ท สวยๆ ใกล้จะถึงแล้วอยู่ฝั่งซ้าย100 เมตร90 เมตรชื่อรัตน ปะบีด เนี่ยรัตนปุระนะครับ นี่ฮะ
อืม
โอ้ยป้ายเขียวๆ ครับถึงแล้วนะครับ แผนกต้อนรับโอ้ที่จอดรถเยอะนะครับ ที่ร่มๆไม่มี ลงไปถามเขาก่อนก็ได้จอดตรงไหน มันที่ร่มๆก็โดนชิงไปหมดแล้ว นู่น ซ้าย
ลงได้นะ
นี่ไหมซ้ายเนี่ยทางซ้ายด้วย เอาเป็นว่า ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูที่จอดก่อน
นู่นเลยเหรอไกลนะ แต่ก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยวแดดมันคงเดี๋ยวล่มคงไล่มา โอเคครับเอาก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ตูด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 ระบบ มนุษย์เตือนอัจฉริยะ